เลี้ยงงัวยามค่ำๆ จ้า ปล่อยงัวเลี้ยงแล้ว ไอ้พินมาแล้วก็เลยปล่อยงัวเลี้ยงในสวนแล้ว หญ้าไปเลย เป๋เป๋เอ้ย หญ้าไปเลยเป๋ ค่ำๆ ล่ะ ลมตกล่ะ เป๋ยังกินหญ้า หญ้ากวบกวบเลย กินเอาลูก กินเอาให้มันอิ่มๆ มันจ่อยโพด ท้องก็ยังจ่อยอยู่เว้ย ต้นไม้ต้นไหลเขียวเลย ต้นมะพร้าว สวน ทางนี้สองตัว ปล่อยให้กินหญ้าจ้ะ ปล่อยให้กินหญ้า นี่ปล่อยให้กินหญ้า ปล่อยให้กินหญ้า ผอมแห้ง จะสิได้ไปเข้าคอกอะ ฝนมันตกนำมื้อนี้มันก็เลยกินหญ้าบ่ได้ เออ กินเอาบักแดงน้อยเอ้ย จ่อยโพด จักหน่อยก็เกี่ยวข้าว เดี๋ยวก็สิกินอิ่มแน่หวา จักหน่อยเกี่ยวข้าว มีเฟืองใหม่เฟืองหยังมา ตำโอ่งแตกเด้อลูก ตำโอ่งแตกเด้ เลี้ยงงัวค่ำๆ ตอนนี้ประมาณ 18 นาฬิกาละ เลี้ยงงัวเข้าคอกอยู่ ไป ลงไปทางพุ้น ลงไปทางพุ้น หยุด มาทางพี้ มาทางพี้ลูก มาทางพี้ เออ มาทางพี้ลูก ไป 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 เป๋ไป เป๋ไป ไป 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 โอ้ โอ้ เหยียบ เหยียบ เหยียบเข้าไป เฮ้ย เป๋ไป ไป อ้าว มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มา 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 ให้เป๋เขากินอยู่พี้มา จะเอาไปเข้าคอกแล้ว เอาไปเข้าคอกแล้ว มาทางนี้ลูก มา มา กลับบ้านมา กลับบ้าน เดี๋ยวจะพากลับบ้านมา ทางนี้ มา ไปเลย มาทางไหน ไปเลย มาลูกมา กลับบ้านมา กลับบ้าน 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 ไป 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 กลับบ้าน กลับบ้าน ฮะ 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 กลับบ้าน ฮะ ฮะ กลับบ้าน กลับบ้าน ไปยังทางนั้น เอา เอา เอาไปซะ เออ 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 ทางนี้ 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 ไปยังทางนั้น มา มา เบ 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 โอ้ย เพิ่นไปเลยเลยยะ เบ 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 เอาไปเลยแหละ เดี๋ยวก็ลงมา กลับบ้าน กลับบ้านมา เบ เบ ส่ำนี้ก่อนนะคะ เอฟซี เด้อจ้า